สาวสาวๆเห็นนี่สาวๆเติมเพชรให้อะบอกเลย
ใช่เพราะว่ามันหล่อจัดไงทุกคนเออหืมหืมคนนี้ด่าเราอ่ะเอ้ย
อืม อ้าว ด่าไอ้ไก่แล้วก็วิ่งหนี
<laughs> เอาเอา
เห็นนี่ไหมเนี่ย
ก็มาดีครับ <laughs> ทำไมช่วงนี้คลิปของพี่ไข่ตุ๋นไม่แจ้งเตือนเลย
ก็มาดิครับ
พี่ไข่ตุ๋นขอรบกวนน้องๆทุกคนหน่อยนะครับกดยกเลิกติดตามและกดติดตามมาอีกครั้งหนึ่งนะครับและจากนั้นนะกดที่กระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดนะครับแค่นี้คลิปของพี่ไข่ตุ๋นก็จะกลับมาแจ้งเตือนอีกครั้งแล้วขอบคุณน้องๆที่รักพี่ไข่ตุ๋นนะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหมฮะช่วงนี้โควิดระบาดก็อย่าลืมรักษาตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะครับผมเออแล้วพี่ไข่ตุ๋นจะให้ดูนี่พี่ไข่ตุ๋นสามารถดันติด rank Grand เรียบร้อยแล้วนะนี่ดู ป๊าบเป็นไงติด rank Grand แล้วนะครับผม <laughs> โอ้โหแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวนะทุกคนหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อพี่ไข่ตุ๋นนะว่าพี่ไข่ตุ๋นติด Grand จริงหรือเปล่าเนี่ยติดแล้วนะอาจจะมีแต้มแค่ สามพันสามร้อย ก็จริงนะเพื่อนๆเราก็ต้องพยายามรักษาอันดับของเราไว้นะฮะเออแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งพี่ไข่ตุ๋นได้รับคำท้ามาจาก GM นะครับผมนั่นก็คือให้พี่ไข่ตุ๋นนำทรงผมใหม่ที่ยังไม่มีขายในเกม Free Fire นะครับผมไปทำคลิปนั่นเองเอาล่ะเดี๋ยววันนี้พี่ไข่ตุ๋นก็เลยจะเอาทรงผมใหม่เนี่ยไปแอคท่า rank Grand ในโหมดฟรีสไตล์กันดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นขอไปรีวิวทรงผมแป๊บหนึ่งนะนี่เลยนะครับทรงผมนี้ทรงผมมีชื่อว่าเมฆทมิฬนั่นเองเป็นไงหล่อเท่ไหมเหมือนพระเอกเหมือนอนิเมะเลยนะครับคล้ายๆ GM อัตโตะสุดหล่อของเรานั่นเองนะทุกคนอย่างเท่อะเออพี่ไข่ตุ๋นว่าจะเอาทรงผมนี้ไปแอค rank Grand นะแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนตัวละครกันก่อน โอเคตอนนี้นะครับผมพี่ไข่ตุ๋นกับพี่หนุ่ยก็ได้ไปใส่ทรงผมที่ GM ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนว่ามันสวยหรือเปล่าแค่ใส่ทรงผมนี้ก็เท่แล้วแล้วก็จะเอาตัวอดัมเนี่ยลองไปจีบสาวดูต้องเรียกได้ว่าสาวๆชอบอะ
ใช่ รอจัดน้องบอกเลย
แน่นอนพี่และที่สำคัญเรามีท่านี้พี่
อะไรวะ
rank Grand ไง rank Grand เออ
อ๋อ
เอออ่ะลองลองสักหน่อยปะมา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 
จัดมา
ครับผมสามสองหนึ่งกดเลย นี่ หล่อเฟี้ยวเออ rank Grand สองคนนะครับเออ
อืมระยิบระยับ
<laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปแกล้งคนกันครับผม พี่หนุ่ยตรงนู้นขอเป็นแฟนกันนะพี่
เออออกมาเป็นคู่กันเลย
เอางี้ไปเดี๋ยวเราไปถ่าย rank Grand โชว์สาวกัน
ไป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 
ไปไปไป
ไปหัวคาบุกิซะด้วย
มากับแฟนซะด้วยนะแบบนี้ต้องเจอ คนสวยนี่
ทำไมเปิดประเด็นอย่างเงี้ย
เราต้องทักทายเขาก่อนไงพี่เอาเอาแฟนแฟนเข้ามาแล้วแฟนเข้ามาแล้ว <laughs> หัวคาบุกิเริ่มมาแล้วทุกคนชื่ออะไรจ๊ะนี่
งับ
โอเคน้องเขาตอบใช่ไหม
โอ้โหเดี๋ยว
แล้วแล้วแฟนเขาอยู่ข้างหลัง
<laughs>
<laughs> แฟนยืนมองอยู่ข้างหลังเลยอะเหมือนเครื่องอะ
ตุนจะไปจีบผู้หญิงตุนจะไปจีบน้องเขาต่อหน้าแฟนเขาไม่ได้นะตุน
<laughs> ต้องลองพี่ มาอันนี้เรามาปั่นเฉยๆน้องมีแฟนยัง โอ้ไม่น่าถามเลยแฟนเขาก็อยู่ข้างหลังเนี่ย ไม่น่าถามเลยทุกคนโอ้โห
ยังครับ <laughs>
โอ้โหเชือดคอใส่ด้วย <laughs> ตอนนี้เนี่ยแฟนน้องเขาคงจะเคืองพี่ไข่ตุ๋นมากๆเลยนะผมนะ
เดี๋ยวนะตุนตะกี้แฟนเขายืนตุนแฟนเขายืนปาดคอขู่ตุนอยู่นะฮัลโหล ขู่ฟอฟอฟอน่ะคนหรือแมวน่ะ
เราต้องปั่นให้ถึงที่สุดพี่นี่พวกพี่โสดนะเออ
<chuckles>
เอาดิเอาดิ
เอาวิ่งหนีอะ
เอาน้องเดินหนีเฉยสงสัยจะโดนแฟนด่าพี่ตอนนี้ <laughs> อ่ะเรายืนลุมแฟนเขานะมาพี่สามสองหนึ่งกดเลยพี่
อื้อฮือ
นี่ ระยิบระยับกันเลยทีเดียวแน่นอนอยู่แล้วว่าครับอ่ะแถมแถมนี่เลย
เดี๋ยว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 
เอ อยังรอครับอืม น้องคาบุกิไปไหนแล้วเนี่ย อ้าวพูดไม่ออกเลยดิโอ้เอ้ย
เอาร้องเลย
ตอนนี้เขาคงทะเลาะกันอยู่ทุกคนเดี๋ยวเราไปห้องอื่นต่อดีกว่าไปไปให้เขาเคลียร์กันเอง
<chuckles> โอ้ทำ
ไม่อยู่แล้ว
ทำบ้านเขาร้าวฉานแท้ๆเลยจังหวะนี้
<laughs> เขาเขาวิ่งตามทำไมเนี่ยพี่หนีเขาวิ่งตามผมมาแล้วเนี่ย
<chuckles> อะไรวะ
แคนพี่พศใช่ไหมครับเอ้ามีคนถามว่าแคนพี่พศหรือเปล่าเนี่ยทุกคน ไม่ใช่ครับนี่เนียนๆหน่อย พี่หนุ่ยทำอะไรเนี่ย
อืม
ชอบเธอเอ้ยพี่หนุ่ยมันเป็นว่าพวกเราสองคนเนี่ยใส่ทรงผมนี้มาเว้ย
เนี่ยชอบ ใช่เราหล่อจัดโอ้โห
ใช่มันหล่อเท่หล่อเท่มากเลยนะ อ้าว
เอา
พี่หนุ่ยสาวเรียกแล้วไปดิพี่ พี่ไปคุยกับเขาหน่อยเร็ว
อ่า
มีมีสาวมาบอกชอบพี่หนุ่ยนะฮะเออสาวๆเห็นสาวๆกรี๊ดเลยนะใส่ทรงผม
ใช่ ใช่
จี เอ็ม อาร์ โตมาเนี่ยฮะ เอาแล้วเอาแล้ว
สาวๆเห็นสาวสาวๆเห็นนี่สาวๆเติมเพชรให้อะบอกเลย
ใช่เพราะว่ามันหล่อจัดไงทุกคนเออ
อืม
หืมหืมคนนี้ด่าเราอ่ะเอ้ย
อ้าว อ้าวโอ้โหเสื้อโกเฮ้ย
โถเอ้ย
ไอ้หมวกฟาง
จะไปไหนเนี่ยกลับมาก่อน
<chuckles> ด่าเสร็จ
น้องชายมาด่าพี่ได้ไง
ด่าเสร็จวิ่งหนีเฮ้ย
ด่าแล้วก็วิ่งหนีอ่ะทุกคน
โอ้ยคนอันนี้อันนี้ครับผมคนนี้คนเก่งคนวิธีคนเก่งเขาทำมันนี้กันเหรอเนี่ยด่าไอ้ไก่แล้วก็วิ่งหนี
เอาเอาไปไหนแล้ววะ
อะไรครับเนี่ย
โอ้ย
โอ้
เอาไงกับมันดีพี่
นั่นสิ
มีเปล่ามีเปล่าเนี่ยแรงแกนมีเปล่า
เออมีเปล่าทำดูนี่เอานี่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 เนี่ยเนี่ย
<laughs> มีเปล่าน้องชาย
ลงมานี่ลงมานี่
<laughs>
ลงมานี่โอ้ยโอ้
แล้วเขาอยู่อย่างไกลทุกคนอ่ะแถมท่านี้แล้วกันนี่
มาเนี่ย
นี่
มีเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออเห็นนี่ไหมเห็นไหม
เอ อปักธงเลย
เห็นนี่ไหมเนี่ย
ก็มาดีครับ <laughs> โอ้โห
ก็มาดิครับ
อย่างปั่น
<chuckles> ก็มาดิครับก็มา
อะไรครับเนี่ย
กด
เฮ้ยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ย
อืม
เห็นเห็นข้างบนนู้นป่ะบนตึกอ่ะ
เออเห็นแล้ว
เออมีคนอยู่ข้างบนไปเดี๋ยวเราไปหาเขากันเดี๋ยวผมพาไปหา
เป็นไงอ่ะ
เราตรงนั้นนะน้องสาวเดี๋ยวพี่ไปหา พี่มาซ้อนรถผมเลยพี่
อ๋อโอเค
เราจะขึ้นไปแล้วก็โชว์แรงให้เขามา พร้อมยังพี่มาสามสองหนึ่งไปเลย โดดพี่โดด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  เอา
โดดพี่หล่นไงตุนตุนรอดแต่พี่ไม่รอดโถ่เอ้ย
พี่หนุ่ยต้องทำได้อยู่แล้วดิ เอาเลยฮะ ตอนนี้พี่หนุ่ยมาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้ว เออ
เย้อาตกเออ
เอาโถ่เอ้ย
โอ้ย
อุตส่าห์ขึ้นมาได้แล้ว อะไรครับเนี่ย
ขึ้นยากจังแป๊บนึง
ไม่นะ
ไม่ยอม
เราจะต้องขึ้นไปหา เอฟ ซี ที่อยู่ข้างบนให้ได้ ไปเลย
เฮ้ยกดไม่ทันอีกแล้วกดเทอร์โบ
เอา ยังไม่ไปอีก
กดเทอร์โบไม่ทันแป๊บนึงเดียวกดไม่ติด
โอเค มา เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่ง
สาม
มาดูกันว่าเราจะไปได้หรือเปล่า
สามสองหนึ่ง
ไป มาแล้วทุกคน
อ้าวแล้วทำไมพี่โหลดตรงนี้ตุน
เย้ เอ้า พี่หนุ่ยอยู่ไหนเนี่ย
ตุน <laughs>
โอ้ย ยังมาไม่ได้
โอ้
ชีวิต
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวผมจะลงไปรอกับน้อง เอฟ ซี แล้วกันนะ อืม
โอเค
เอาเฮ้ย ตกพี่
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้โห กว่าจะขึ้นไปหา เอฟ ซี ข้างบนได้ มันช่างลำบากซะเหลือเกิน น้องเขาคงบอกว่ารอจนเมื่อยแล้วพี่
เมื่อไหร่จะขึ้นมาพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ โอเค ขึ้นกัน อ่ะพี่
อ่า
ไปเลยพี่ ได้แน่นอนตานี้ ไปไหนวันนี้
เหมือนตาพี่เขว่ะหรือพี่นอนน้อยวะเนี่ย
เล็งได้ตรงมากทุกคน โอ้ กว่าจะถึง เอฟ ซี ไปเลย คราวนี้ต้องถึง
ปาบ
เอ้ย
อ่าได้แล้ว
เออ สวยสวย โอเค
เฮ้ยน้องน้องทำเหมือนกัน
น้อง เอฟ ซี พี่มาถึงแล้วนะเนี่ย รู้ไหมว่าพี่เหนื่อยมากกว่าจะมาถึงน้องได้นะ มาพี่หนุ่ย
ครับผม
มาถ่ายหลังแกนซะหน่อยพี่มามา
มา
มา สาม สอง หนึ่งกดเลย
โชว์
นี่ เฮ้ย ภารกิจสำเร็จแล้วนะฮะ <laughs> น้อง เอฟ ซี บอกว่ารอจนเมื่อยแล้วนะพี่ เออ
เราจะหลับบอกเลย
โอเคสำหรับวันนี้พี่ไข่ตุ๋นแล้วก็พี่หนุ่ยก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม พี่ไข่ตุ๋นจะทิ้งวาร์ปของสองสาวที่พี่ไข่ตุ๋นไปแกล้งในช่องพี่พศเอาไว้ตรงนี้นะครับผมทุกคน อันแน่ชอบกันนะดิ ถ้าชอบก็อย่าลืมไปติดตามน้องๆทั้งสองคนกันด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ ถ้าหากว่าทุกคนกำลังมองหาเว็บเติมเพชรดีๆเนี่ยต้องเว็บนี้เลยนะฮะ เอ็ม วี พี Zone นั่นเอง ขั้นตอนแรกเราต้องล็อกอินกันก่อน พี่ไข่ตุ๋นจะล็อกอินผ่าน Facebook ก็แล้วกันนะครับ แล้วจากนั้นเราก็มาที่หน้าเติมเงินนะครับ พี่ไข่ตุ๋นจะเลือกเติมเงินผ่าน True Money Wallet กันแล้วกัน เพียงแค่เราโอนเงินเข้าไปเบอร์ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็นำเลขอ้างอิงนะครับมากรอกที่ตรงนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มเพชรกันเลยดีกว่านะครับ เข้ามาที่ตรงนี้สุ่มของรางวัลนะฮะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ครั้งที่หนึ่งมีชุดแรเยอะเหมือนกันนะครับผม โอ้โห ได้เครดิตมาห้านะฮะ และที่สำคัญนะครับ เว็บนี้มีท่าปักธงด้วยนะทุกคน โอเค ได้มา หกสิบแปด เพชรนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกัน พี่ไข่ตุ๋นอยากได้ท่าปักธงอ่ะ โอ้โห หกสิบแปด เพชรอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปต่อกัน เอ้ยทุกคน พี่ไข่ตุ๋นได้เพชรมา สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรเนี่ย ได้เยอะมากๆเลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ชุดแรแต่ว่าได้เพชร ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมเว็บนี้ ตอนนี้เพชรของพี่ไข่ตุ๋นก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบ เพชรแล้วนะครับ พี่ไข่ตุ๋นจะทิ้งลิงก์ของเว็บเอาไว้ด้านล่าง อย่าลืมไปเล่นกันล่ะ
Baby, shorty, where are you want to go? You in my mind, yes sir, you need to know. I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน